อันนี้คือจะมาให้ดูนะครับ ต้นไม้ที่เราบำรุงด้วยวิธีธรรมชาตินะครับ นะนี่ก็คือเราใช้ วิธีธรรมชาติในการบำรุงต้นไม้นะครับ เราใช้ปุ๋ยหมัก จาก ใบไม้นะครับ แล้วก็หลักๆสำคัญก็คือเราเลี้ยงไส้เดือน แล้วก็เอาขี้ไส้เดือนมาใส่นะครับ ขี้ไส้เดือนที่เราร่อนเสร็จแล้ว ขี้ไส้เดือนหยาบที่ เราไม่จำหน่ายนะครับ แล้วก็เอามาใส่ต้นไม้ ผลสุดท้ายก็เป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เขาจะออกลูกรุ่นต่อรุ่นเลยนะครับ ในรุ่นนี้ยังไม่หมดเลยนะครับ นี่กำลังสุกแล้วก็ กำลังจะหมดแล้ว ยังกินได้ครับ ยังมีให้กินเยอะอยู่ ส่วนใหญ่นกจะกินครับ คนไม่ค่อยได้กินนะ พอลูกเขาใกล้จะหมด เสร็จแล้วเขาก็ติดดอกอีกแล้วครับ เห็นไหมครับ ดอกเต็มเลย เนี่ย ดอกขึ้นมาเต็มต้นเลย นะนี่ก็คือหมากเม่านะครับ วิธีธรรมชาติ ถ้าเราบำรุงเขาดีบำรุงด้วยปุ๋ยไม่ขาดน้ำไม่ขาดนะครับ เสร็จแล้วก็สามารถผลิตดอกออกผลได้ตลอดเหมือนกันนะครับ